ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ นี่คือคำตรัสของพระพุทธองค์ ซึ่งฉันได้พบว่ากฎธรรมชาติก็เป็นหนึ่งเดียวกับกฎแห่งกรรม หรือก็คือกฎแห่งกรรมเป็นส่วนหนึ่งของกฎธรรมชาติ ใจของเรานี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ถ้าใจเราต้องการที่จะไปที่ไหนสักที่แม้จะอยู่ไกลแค่ไหนเราก็ยังพยายามที่จะไป แต่ถ้าหากว่าใจไม่มีหรือไม่มีใจที่จะไป ต่อให้อยู่ใกล้แค่อยู่หน้าบ้านเราก็ยังไม่อยากจะออกไปเลย นั่นก็เป็นเพราะว่าการทำงานของจิตใจมนุษย์เป็นเช่นนั้น ถ้าเราทำให้จิตใจของเราเข้มแข็ง ถ้าเราทำให้จิตใจของเราแข็งแกร่ง ถ้าเราทำให้จิตใจของเรามีพลังไม่ว่าจะทำการทำงานประกอบกิจการหรือทำความฝันทำเป้าหมายให้สำเร็จ มันก็จะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ เป็นเรื่องที่เราจะต้องไปถึงให้ได้ ไม่ว่าจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ ไม่ว่าจะใช้กำลังแรงกายแรงใจเท่าไหร่ก็ตาม ดังนั้นเราต้องดูแล เราต้องเรียนรู้ เราต้องทำความรู้จักกับใจของเรา เพราะใจของเรานี้เป็นใหญ่ในทุกสิ่งในทุกอย่างเป็นใหญ่ในการที่เราจะตัดสินใจในการที่เราจะลงมือทำในการที่เราจะเปลี่ยนแปลงหรือทำสิ่งใดๆให้สำเร็จก็ตาม ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ